สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ เก่าเก็บครับผม คลิก คาบูครับ สิบกว่าปีแล้วครับคันนี้ยังสวยอยู่นะครับผม รถสวยเก่าเก็บนะครับ รถปีห้าหนึ่งนะครับคันนี้ ล้อแม็กแท้ครับผม ข้อมูลที่เราพูดไปนะครับเป็นข้อมูลจริงหมดนะครับ รับประกัน ข้อมูลถูกต้องนะครับถ้าผิดรับซื้อคืนหมดนะครับ รับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้นะครับกดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้รถบ้านมือเดียวนะครับผม ใช้รักษานะครับ ไมล์แค่สี่หมื่นกว่าโลนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะครับ ก็มีรอยขูดขีดตามการใช้งานนะครับนิดๆหน่อยๆเครื่องดีศูนย์ดี ทางร้านประกันเครื่องให้หนึ่งเดือนเลยนะครับ ไม่มีเสียแน่นอนแล้วตรวจเช็คให้หมดแล้วครับผม ขี่ปล่อยมือนิ่งเลยนะครับ ล้อแม็กแท้นะครับตอนออกมาก็ล้อแม็กครับผมคันรุ่นนี้ คอมไบเบรกครับ อย่างหน้านี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม มาถึงก็ โล้นแล้วก็เลยเปลี่ยน ชุดสีก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีล้มชนหนักมาตรวจสอบให้หมด เครื่องดี ศูนย์ดีแน่นอน เบาะมีลูกค้าหุ้มมาเองนะครับมีขาดนิดหน่อยนะครับมีรอยแมวข่วนนิดหน่อยนะครับไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ชุดสีก็ตามตามนี้เลยนะครับมี ก็ไม่ซีดนะไม่ถึงกับซีด สีก็กลางๆนะครับผม ท่อเดิม ยางหลังก็ยัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหกเจ็ดสิบได้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ท่อน้ำก็ยังดีอยู่ตรวจสอบให้หมดแล้ว กันตกนี่พ่นให้ใหม่นะครับกันตกมาถึงซีดนะครับส่วนมากนานเข้าจะซีด แต่ชุดสีไม่ซีดนะครับ ป้ายสุพรรณบุรีนะครับผมคันนี้ โอนย้ายเข้ากรุงเทพได้สบายได้เลยนะครับไม่ยาก ให้เราทำให้ได้นะครับร้านก็รับทำให้หมด โช้คนี้ก็ลูกค้าก็คงเปลี่ยนมาเองนะครับตามนี้เลยก็ยังดีอยู่ ส่วนชุดข้างนี้เปลี่ยนให้เยอะเลยนะครับพวกชามใส่เม็ดก็เปลี่ยนให้นะครับ เม็ดก็เปลี่ยนให้สายพานก็เปลี่ยนให้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมดเลยยกชุดเลย แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ผ้าเบรกหน้าก็เปลี่ยนให้นะครับ ยกชุดเลยอะไรไม่ดีเปลี่ยนออกให้หมดเลยนะครับ พอถือว่าเป็นรถสวยเก่าเก็บก็ทำให้มันดีเลย ลูกค้าซื้อไปนี่ใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวนะครับ ครับ ฝั่งเท้านี่ก็ยังสวยไม่มีแตกหักนะสีฝั่งซ้ายนี่ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆสีเดิมนะครับติ๊กเกอร์เดิมนะครับคอมไบเบรกนี่เขียนไว้เลย เดี๋ยวให้ดูไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของคาบูนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับไมล์ไมล์เป็นอย่างนี้ ไมล์สี่หมื่นหกพัน เก้าสิบแปดนะครับผม ใช้จริงก็คงไม่หนีนี่เท่าไหร่นะครับ ตอนมาก็ ถามแล้วก็เขาก็ว่าใช้ประมาณนี้นะครับ สตาร์ททีเดียวติด เครื่องดีศูนย์ดีแน่นอน แต่ภาษีนี่ไม่ได้ต่อนะครับมกราหกเจ็ดนะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบหมดเลยนะครับ ตอนนี้เปิดราคาขายที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นรถสวยเก่าเก็บเปิดราคาแบบรถเก่าเลยนะครับตัวคาบูนะครับถึงบอกคาบูนะครับตัวนี้ไม่ใช่หัวฉีดคาบู ครับผม ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า เก้า ห้า มีคนเล่นเยอะเลยนะครับช่วงนี้ ครับจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับใครเอาก็รีบเลยนะครับผม ครับผม